กราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมเดิมครับ twin bey นะครับก็วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือ wyvern ครับ wyvern เนี่ยเป็น beyblade สายป้องกันนะครับซึ่งจะชนะทางสาย attack นะครับแต่จะแพ้ทางสาย stamina นะครับ ซึ่งผู้ใช้ wyvern นะครับในโลกของ Beyblade Burst นั้นมีอยู่แค่คนเดียวนะครับ คนนั้นก็ชื่อว่าวันคียะครับวันคียะเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของอาโออิวารุโตะนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างจะมากนะครับเขาอยากจะชนะวารุโตะเขาก็ได้ปะมือกับวารุโตะอยู่หลายครั้งนะครับซึ่งแต่ละครั้งเขาก็แพ้เกือบทุกรอบนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ได้หายตัวไปในภาคZ นะครับ ภาค GT ก็หายตัวไปนะครับแล้วก็มาปรากฏตัวอีกทีในภาค sparking นะครับ ซึ่งการกลับมาของเขาในภาค sparking บอกได้เลยว่าเป็นการกลับมาที่โคตรยิ่งใหญ่นะครับเท่มากๆนะครับซึ่ง wyvern มีอยู่ทั้งหมด4ร่างนะครับซึ่งร่างแรกมีชื่อว่า wyvern นั่นแหละครับซึ่ง wyvern ร่างนี้นะครับผมจะไม่บอกถึงการโมนะครับผมจะบอกแค่ combo เท่านั้นเพราะว่ามันคงไม่มีใครซื้อไปเล่นแล้วล่ะครับร่างนี้นะครับ โอเคครับ ซึ่ง ร่างนี้นะครับ combo ที่ให้มานะครับ disc เนี่ยจะเป็น disc arm นะครับซึ่ง disc arm เป็น disc ที่ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับเพราะว่า disc มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วน driver จะให้ Massive Driver มาซึ่ง Massive Driver เนี่ยผมบอกได้ว่าเป็น driver ที่ค่อนข้างจะโคตรไม่ดีนะครับเมื่อใช้กับสาย defense โคตรไม่ดีนะครับปาทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาหน้าที่2ครับ Wild Wyvern นะครับ Wild Wyvern เนี่ยปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาคแรกนะครับ เป็นร่างที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากนะครับในแอนิเมะนะครับซึ่ง combo ที่ให้มานะครับจะเป็นเหล็ก Vertical นะครับซึ่งเหล็ก Vertical เนี่ยเป็นเหล็กที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะหนักมากนะครับเป็นเหล็กค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วนะครับซึ่งน้ำหนักของมันก็พอๆกับเหล็ก10นะครับแนะนำให้ลองใช้ในสมัยนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับส่วน driver นะครับเป็น Orbit นะครับ Orbit เนี่ยเป็น driver ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับ Atomic นะครับซึ่ง Orbit เนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับปัจจุบันก็ยังมีพอมีคนใช้อยู่บ้างนะครับ ต่อมาครับร่างที่3ของ wyvern นะครับมีชื่อว่า tornado wyvern ครับ tornado wyvern เนี่ยเป็นร่างที่ปรากฏตัวใน Beyblade Burst God นะครับซึ่งความแข็งแกร่งของมันนั้นอยู่ที่ layer ครับซึ่ง Beyblade ตัวนี้มีกิมมิคที่ layer คือ layer นั้นสามารถหมุนฟรีได้นะครับซึ่งหมายถึงว่า layer นั้นสามารถหมุนแยกกับตัวเบได้นะครับซึ่ง ถามว่ามีประโยชน์ไหมคือมันมีประโยชน์ก็คือเมื่อมันโดนโจมตีนะครับ มันจะลดแรงกระแทกและสามารถเบี่ยงเบนทิศทางของแรงโจมตีได้นะครับซึ่งค่อนข้างจะดีมากเลยเดียวเชียวนะครับส่วน disc ที่ให้มานะครับเป็น ดิส4นะครับ ซึ่งดิส4เนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับ ในปัจจุบันเพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้ลองเปลี่ยนนะครับมันเป็นเหล็ก 10 ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ส่วน frame ที่ให้มานะครับเป็น Glaive นะครับ ซึ่ง frame Glaive เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีอย่างมากด้วย ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็น frame Bump ก็น่าจะโอเคนะครับ ผมรู้สึก frame Bump เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เมื่อลองใช้กับ tornado wyvern นะครับ ส่วน driver ที่ให้มานะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนครับ driver นี้โหดอยู่แล้วครับ driver Atomic นั่นเองครับ ซึ่งเป็นแบบdriver ที่โคตรจะส่งพลังเมื่อใช้กับสาย defense นะครับ โคตรโกงเลย ส่วน ร่างที่ 4 นะครับ มีชื่อว่า jet wyvern นะครับ jet wyvern เนี่ยเป็นร่างในภาคของ sparking นะครับ ซึ่งเป็นร่างที่เท่มากๆนะครับ เป็นร่าง ของ wyvern ที่เท่ที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมาคิยะในภาคนี้ก็โคตรเท่เลยนะครับ ซึ่ง beyblade ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมถูกชะตากับ beyblade ตัวนี้มากครับ เพราะว่ามันสวยและเท่มากเลยเดียวเชียวนะครับ แต่นั่นไม่สำคัญนะครับ เรามาดู combo กันดีกว่า combo ที่ให้มานะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะโอเคมากนะครับ กิมมิคของ beyblade ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ layer นะครับ ซึ่ง layer ของเขานั้นจะมีกิมมิคเหมือนกับ tornado wyvern เลยนะครับ ซึ่งสามารถหมุนฟรีได้เหมือนกันนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกในการโจมตีนั่นเองนะครับ ส่วน ZC ที่ให้มานะครับเป็น 1D นะครับ ซึ่ง ZC 1D เนี่ยคุณจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าไม่ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะ ZC มันดีอยู่แล้วนะครับ คือ ZC 1D ถ้าคุณจะเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นของตัวอื่นอ่ะ อย่างเช่นเป็นของ Achilles ก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ZC 1D เนี่ยดีสุดแล้วนะครับ ซึ่ง 1D นั้นสิZC 1D นั้นจะทำให้คุณสามารถใส่พวกเหล็ก 10 เหล็ก 9 เหล็กอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตามปกตินะครับ ซึ่งเหล็กที่มันให้มานะครับ เป็นเหล็กอาราวนะครับ ซึ่งเหล็กอาราวก็สามารถบอกได้เลยว่า ก็สามารถดึงพลังของตัวนี้ได้อย่างเต็มกำลังนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีมาก แนะนำให้ลองเปลี่ยนดูนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าจะลองเปลี่ยน disc ใช่ไหมผมลองแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น Ratchet นะครับ Ratchet เนี่ยเป็น disc ของวิสาดฟาฟเนียนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เป็น disc ที่หมุนฟรีได้นะครับ และมีน้ำหนักค่อนข้างพอๆกับ vertical ของ Wild Wyvern เลยก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ให้แนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ ส่วนอีกอันนึง disc ที่ผมแนะนำอีกอันนึงคือ Hurricane ครับ Hurricane เนี่ยเป็น disc ที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ สามารถหมุนฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นของ disc ของบูชินอาชูล่านะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะโอเคมากเมื่อถ้าลองใช้ดูนะครับ ส่วน driver ที่ผมให้มาที่มันให้มาดิไม่ใช่ผมสิที่มันให้มาเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อนข้างไม่โอเคนะครับ driver มีชื่อว่า Just นะครับ ซึ่ง Just เนี่ยเป็น driver ที่ไม่เหมาะอย่างแรงนะครับ ถ้าจะใช้กับสาย Defense แนะนำให้ใช้กับสาย Stamina มากกว่านะครับ ซึ่งถ้าลองเปลี่ยนนะครับ ให้คุณไปใช้ Atomic ของ tornado wyvern นะครับ น่าจะดีมากเลยครับหรือว่าเป็น driver ที่ค่อนข้างจะคู่กับ wyvern มาตั้งแต่ต้นแล้วครับอะตอมิกเนี่ยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ beyblade โปรไฟล์ wyvern beyblade ของเราในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครอยากดู beyblade ตัวไหนอีกนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ